สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับช่องของแพร pearpitchyy อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาทำเปิดกรุ accessory กันค่ะทุกคน พวกเครื่องประดับเครื่องหัวแหวนกำไลสร้อยคอ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่างหูนะคะ ซึ่งของนะคะก็จะอยู่ในนี้ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นกระเป๋าและกล่องที่แพรได้แถมมานะคะ ทุกคน อันนี้จากการซื้อ Benefit และนี่จากการซื้อ Innisfree นะคะทุกก็คือแบบเขาแถมอะไรมาเราก็เอามาเก็บเครื่องประดับของเรานะคะ เพราะว่ามันเยอะ ไม่งั้นมันก็จะปนไปมั่วไปหมดนะคะ เริ่มแรกเรามาเริ่มกันที่เครื่องหัวกันก่อนนะคะ สิ่งที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นพวกแบบไหมพรมที่แบบช่วงหนึ่งฮิตมากทุกคน นี่ก็เลยเอาบ้างนะคะ นี่อันนี้นะคะเป็นอันแรกนะ ก็คือจะเป็นไหมพรมแบบถักๆๆๆแล้วก็เป็นสีแบบลุ้งๆหน่อยนะคะ ซึ่งแพรรู้สึกว่าเข้ากับเสื้อวันนี้ ก็เลยเอามาใส่จ้า นี่นะคะจะมีอีกอันนึงที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับบนหัวแพรนะคะ แต่ว่าเป็นสีม่วงอ่ะก็เข้าเหมือนกัน <laughs> ชอบนะคะ ชอบสีอะไรแบบสดใสสดใสพาสเทลอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นสีแบบ earth tone หน่อยนะ อันนี้ก็จะใส่แบบ อย่างเงี้ยทุกคน get ป่ะแล้วมันก็จะแบบไปข้างหลังอารมณ์แบบ นี่นะคะชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ใส่แล้วก็จะให้ความรู้สึกค่อนข้างไปทางวินเทจหน่อยนะ อีกอันนึงที่เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันก็คือจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นลายดอกเดซี่ ดอกน่าจะดอกเดซี่นะ แล้วก็ดอกน่ารักน่ารักสีน้ำตาล earth tone อีกแล้ว อีกอันนึงก็จะเป็นรุ้งนะคะ แต่เป็นรุ้งโทนตุ่นนะคะ ที่แบบไม่เอะอะจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่ารักมาก ก็คือคราวนั้นที่ไปซื้อก็คือเหมามาหมดเลยชอบมากทุกคนคือใส่แล้วมันแบบมันเต็มขึ้นมาแบบที่แบบ เราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวเยอะมันก็ดูเต็มขึ้นอะไรเงี้ยแพรชอบมากนะคะ เครื่องหัวถัดไปก็จะมีนี่นะคะ ที่คาดผมซึ่งแบบปุกปุกปุยปุยอันนี้ซื้อตามร้านพวกแบบ3ชิ้น100อะไรอย่างเงี้ยทุกคน get ไหมอันนี้ด้วยนะคะ มันจะคนละ feel อันนี้ก็จะแบบน่ารักน่ารักนะคะ นี่ใส่มั่วไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็จะแบบปุกปุกปุยปุยนิ่มๆนุ่มๆนะ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นอันที่เหมือนกับปกติไม่ใส่หรอกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน get ปะคือจะเอาไปแบบจังหวะงานแต่งงานงานอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องแบบ อยู่ๆก็ต้องลุกคุณขึ้นมา เพราะว่านางแบบใส่ให้ดูนะ อยู่ๆก็จะลุกคุณ อยู่ๆพูดน้อยนะคะทุกคนอยู่ๆก็แบบผู้หญิงขึ้นมานะคะ ซึ่งแบบแพรไม่ค่อยชอบใส่ในชีวิตประจำวัน เพราะว่านางค่อนข้างกินผมด้วย แล้วก็ มันดูหรูหราเกินไปนะคะ ก็เลยแบบเฉพาะงานแต่งอะไรอย่างงี้นะ ต่อมาก็จะเป็นพวกหนังยางรัดผมจริงๆก็คือมีเยอะมาก แต่อันที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ พวกปุกปุกปุยปุยนะคะ ตามพวกร้าน3อันร้อยเหมือนกันนะ นี่นะคะ แบบมัดผมได้เยอะดี ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นอันที่พิเศษหน่อยนะคะ เป็นแบรนด์สลิปนะคะทุกคน ไหนนี่นะคะ ทุกคนแบรนด์สลิปที่เขาบอกว่ามันไม่กินผมนั่นเองนะคะ ซึ่งแพรก็จะชอบใส่ไว้ที่ข้อมือแบบนี้นะคะ เพราะว่าระหว่างวันเผื่อเราจะผูกผมอะไรอย่างนี้ อีกแบรนด์หนึ่งที่ชอบเหมือนกันก็คือ Invisibobble นะคะ แต่ว่าอันนี้เก่ามากแล้วก็เลยค่อนข้างยืดนะคะ ทุกคนใช้มาเป็นปีแล้วนะคะ ทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นความแบบที่เพิ่งมาฮิตช่วงนี้อะทุกคนพวก คลิปไม่ใช่คลิป <laughs> กิฟพวกกิฟหนีบๆอะไรอย่างงี้นะคะ ที่แบบมีความเกาหลีเกาใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่แบบเพิ่งมาฮิตเอาช่วงนี้จริงๆนะคะ แพรก็เลยลองซื้อมาแต่ยังใช้ไม่ค่อยเป็นก็เลยยังไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อีกอันนึงก็เป็นกิฟเหมือนกันแต่ว่าเป็นกิฟจิ๋ว น้องจิ๋วอย่างนี้นะคะเพื่อเอาไว้หนีบพวกผมข้างหน้าที่แบบมันมารุงรังอะไรอย่างงี้ก็จะใช้อันนี้นะคะ ต่อไปหมดพวกเครื่องหัวและเครื่องหัวแพรมีไม่ค่อยเยอะนะคะ ต่อไปก็คือจะมาดูกำไลบ้างซึ่งจริงๆก็มีอยู่แค่น้อยนิดกระเหลิบกระหล่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเป็นกำไลที่แบบสมัยก่อนแพรชอบมากนะ เป็นกำไลแบบโซ่อย่างเงี้ย มันฟีลลิ่งแบบให้ความแมนๆน่ะทุกคนใส่แล้วมันดูแบบ เป็นผู้หญิงที่เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ผู้หญิงจ๋าอะไรเงี้ยชอบนะคะ ช่วงหนึ่งแต่ว่าก็ใส่บ้างถอดบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ได้ใส่ตลอด ส่วนอีกอันนึงที่อินก็คือกำไลหินทุกคนชอบมาก อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งในที่มีนะคะ ก็คือเป็นแบบ สีชมพูอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มลุคให้ดูแบบ วินเทจวินเทจดูลึกลับอะไรอย่างงี้ดูชอบมากนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ของแท้หรอกนะก็คือเป็นอันที่แบบ ซื้อมาร้อยเองบ้างหรือว่าซื้อตามร้านแบบไม่แพงนะคะทุกคนชอบมากนะคะเป็นเครื่องประดับเฉยๆส่วนอีกอันนึงนะคะที่เป็นกำไลนะคะอันนี้ซื้อมาจากร้านไม่แน่ใจว่าร้านอะไรแต่ว่าอยู่ใน IG นะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบสร้อยข้อมือที่แบบมีความคริสตัลมีหินหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ยใส่ก็ น่ารักดีนะคะทุกคนก็คือแบบเป็นเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆในวันที่แบบแต่งตัวน้อยอะไรอย่างนี้นะจ๊ะความกำไลความสร้อยข้อมือก็หมดแล้วต่อไปก็จะมาเป็นสร้อยคอบ้างอันที่ภาคภูมิใจนำเสนอที่สุดนะคะก็คืออันนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะเป็นน้องแบบจี้ใหญ่มากนะคะเป็นลูกกีตาร์สีเขียวแล้วก็เป็นลูกปัดเป็นคล้ายๆมุกๆหน่อยแล้วก็ลูกปัดสีขาวนะคะ อันนี้คือแพรทำแบบสั่งทำแบบ customize ใน IG ทุกคนคือน่ารักมาก อันนี้คือแม่ค้าน่าจะวาดเองนะคะ คือเราอะส่งรูปไปให้เขาว่าเราจะเอาอะไร เอารูปอะไรวาดแบบไหน เอาสีพื้นหลังอะไร แล้วก็รูปแบบจี้คือเลือกได้หมดเลย แล้วก็ลูกปัดเอาสีอะไรคือเลือกได้หมดเลยทุกคน ก็เลยเป็นอะไรที่แบบมันภูมิใจที่เราเหมือนกับเราได้ออกแบบเองอะไรอย่างเงี้ย ใส่แล้วก็ดูวินเทจด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นความแบบ วันที่แบบใส่เสื้อเขียว ใส่เสื้อขาว ใส่เสื้อดำอะไรเงี้ย ก็จะใส่มันก็จะดูแบบ เท่ๆวินเทจวินเทจไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกอันนึงที่แพรมีมันก็จะเป็นนี้สไตล์โบฮีเมียนนะคะทุกคนอย่างนี้นี่นะคะทุกคนจะมีความโบฮีเมียนโบฮีเมียนใส่แล้วจี้มันก็จะตุ้งติ้งตุ้งติ้งอย่างนี้น่ารักดีนะคะแต่สร้อยมันเส้นเล็ก เส้นเล็กมากจริงๆนะคะ แต่ก็ชอบนะคะทุกคนน่ารักดี และอันสุดท้าย <laughs> อันนี้เอามาใส่เองนะคะ เหมือนได้ความกังหันอันเนี้ยทุกคนได้มาจากงานบายเนียงานอะไรสักงานหนึ่งนะคะ ก่อนจบมหาลัยนะ ก็เลยแบบน่ารักดีก็เลยเอามาใส่สร้อยนะคะ แต่ก็ไม่เคยห้อยหรอกนะ แต่ว่าก็ มีเก็บไว้นะคะ ชอบมากนะคะ น่ารักดีนะ ต่อไปก็จะเป็นแหวนนะคะ แพรก็มีเยอะเหมือนกันนะ พวกแหวนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าชอบไปซื้อตามพวกตลาดนัดอะไรเงี้ย คือจริงๆก็คือเป็น costume jewelry หมดเลยนะคะ ไม่มีของจริงเลย เพราะว่าไม่มีตังค์นะคะทุกคนคะ แล้วอีกอย่างมันรู้สึกว่าแบบเทรนด์มันไปไวอะทุกคนก็เลยชอบไปซื้อพวก costume jewelry ตามพวกร้านที่แบบ 20 บาทบ้าง หรือว่า 5 ชิ้น ไม่ใช่ 4 ชิ้น100 3 ชิ้น100อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบแหวนง่ายๆ ใส่แบบใส่ง่ายๆอะไรอย่างงี้นะคะ แหวนจริงแพรเป็นคนชอบแบบแหวนเรียบๆอะไรอย่างงี้มากกว่านะเนี่ย ทุกคนจะดูได้นะคะเดี๋ยวแพรลองใส่ให้ดูนี้นะคะ ทุกคนคะก็จะเป็นอะไรทำนองนี้นะคะ เป็นแหวนเรียบๆที่แบบ ใส่แล้วออกแนวเท่มากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนชอบแต่งตัวเท่อะไรเงี้ย ถ้าไปซื้อแหวนเป็นผู้หญิงผู้หญิงมันจะไม่เข้าเอานะคะ นี่ก็คือแหวนทั้งหมดนะคะ มีไม่เยอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงทุนกับแหวน เฮ้อ ถอดไม่ออก หมดไปแล้วกับแหวนนะคะ ทุกคน ต่อไปจะเป็นสิ่งที่มีเยอะที่สุดก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าชอบมากก็คือต่างหู นี่ค่ะทุกคน คืออันแรกนะคะ อันที่แพรใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นอันที่แบบตุ้งติ้งตุ้งติ้ง แล้วก็เป็นดาวน่ารักมาก แพรมีทั้งแบบเจาะแล้วก็แบบหนีบเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีรูใช่ไหมคะ ไม่ได้เจาะหูก็จะใช้แบบหนีบเอา ซึ่งตอนนั้นไปญี่ปุ่นแล้วเห็นแบบมีเยอะมาก ก็เลยไปซื้อจากญี่ปุ่นมานะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งรูปดาวเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าเป็นคนที่ชอบดาวมาก นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นสไตล์แบบโบฮีเมียนโบฮีเมียนนะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมอะไรอย่างงี้นะ ใส่ติดติดหูได้เลยนะคะ <laughs> วุ่นวายมาก หล่นตลอดเวลา นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบ สามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ใส่แบบเท่ๆอะไรแบบนี้นะ เมื่อก่อนเป็นคนแบบชอบสไตล์เท่มากนะคะ อันนี้จะเป็นแบบกล่องยานะคะ ที่แพรซื้อมาจากร้านไดโซะเอามาเก็บพวกต่างหูแบบหนีบนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นช่องๆดีนะคะ เก็บได้ง่ายดีนะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนห่วงๆอะไรอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่แพรจะชอบซื้อแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าแพรชอบความตุ้งติ้งอะไรอย่างนี้นะคะ นี่มันตุ้งติ้งอะไรอย่างนี้น่ารักดีนะ อันนี้ก็ตุ้งติ้ง คือเอาจริงๆป่ะต่างหูแบบนี้มันจะมีแบบให้เลือกไม่เยอะหรอก แล้วก็กว่าจะเลือกแบบที่น่ารักมาได้มันก็ ยากอยู่นะคะทุกคน จะมีความแบบหินสีชมพูแล้วก็ห้อยตุ้งติ้งแบบนี้นะคะ อีกอันนึงที่ชอบมากๆนะคะ ที่เป็นอันห้อยๆ ก็คือนี้ทุกคน คือมันจะเป็นดาวเสาร์แล้วก็พระจันทร์นะคะ ไม่เหมือนกันแต่ละข้างนะ แล้วก็ห้อยด้วยดาวน่ารักมาก เสียงเริ่มแหบ วันนี้ถ่ายหลายคลิปมาก โอเค แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายที่เป็นต่างหูหนีบนะคะทุกคน นี่น่ารักนะคะ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งหมดเลย ต่อไปก็จะเป็นต่างหูที่แบบ ใส่เข้าไปในรูหูนะคะ ก็คือมีอันนี้นะคะทุกคนเป็นแบบ ห่วง แบบเท่ๆนะ โบฮีเมียนแบบนี้ก็มีนะคะทุกคนนี่มาต่อที่ กล่องนี้จ้า ซึ่งเป็นต่างหูทั้งหมดคุณแม่ คือตอนนั้นแบบไปเดินสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยได้มาพวกตามตลาดนัดอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคู่ที่แบบไม่ค่อยแพง เป็นน้องดงน้องดาวอะไรอย่างนี้นะ น้องสังฆทาน น่ารักมากๆนะคะ ทุกคนคือแพรเป็นคนที่ชอบต่างหูแบบพิสดารพิสดารแหละ แบบที่ไม่ค่อย จะปกติอะนะทุกคนแพรก็จะชอบมากๆนะคะ ไข่ดงไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก แล้วก็มีอันนี้นะคะ อันใหญ่ๆก็จะมีนี่ <laughs> ฮ่ามะลิ <laughs> เป็นพวงมาลัยนะคะ ก็มีน้องไข่ดาวอีกแล้ว คือเป็นคนชอบไข่ดาวมาก นี่ อันนี้มีน้องขนนกด้วยนะ น้องขนนกก็คือน่ารักน่ารัก มีความโบฮีเมียนวินเทจนะ เป็นคนชอบโบฮีเมียนมากๆทุกคน วินเทจวินเทจอะไรเงี้ยชอบมาก แล้วก็มีนี่นะคะ ชานมไข่มุก น้องหมีกับลูกโป่งน้อยๆก็มีนะคะ เป็นแบบหัวใจ ตุ้งติ้งยาวๆเป็นหัวใจเหมือนกัน ก็อันนี้เป็นแบบ เชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่าแม่ อันนี้คือพู่เชียร์ลีดเดอร์เลยนะคะ เป็น เชือกอะเชือกหรือพู่อะไรไม่รู้ น่ารักมากทุกคน แพรชอบมากนะคะ มันแบบ ไปทะเลอะชอบ เป็นดาว นี่นะคะทุกคน ส่วนใหญ่ซื้อที่สำเพ็งหมดเลยนะ แบบ10คู่ร้อยอะไรเงี้ยทุกคนถูกมาก แพรก็จะไปสอยๆเลือกๆมานะ คือร้านหนึ่งมันก็จะมีหลายแบบอะไรเงี้ย นี่นะคะทุกคนก็เป็นแบบพู่เชือกอะไรเงี้ย น่ารักเหมือนกัน มีนี่ด้วยสีฟ้านะคะ น้องไม้ยูนิคอร์น แล้วก็มี <laughs> กล้วยจ้ะแม่ กล้วยก็มา คือเป็นคำพูดติดปากที่ชอบพูดแบบไอ้กล้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีนี่ไงความโบฮีเมียนมาอีกแล้วนะคะ ความผู้ๆอีกแล้วนะ แต่ว่าเป็นผู้จิ๋ว แล้วก็มีมุกด้วย แล้วก็ <laughs> อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะออกมาเลยทุกคน มันยังรัดหนังยางอยู่เลยนะคะ มี ความโบฮีเมียน1นะคะ เป็นแบบหินสีฟ้าๆอย่างเงี้ย ชอบมาก เป็นน้องช้างอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาก แล้วก็โบฮีเมียน2เป็นน้องดาว หินแบบสีขาวบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้โบฮีเมียน3เป็นแบบห้อยระยะสวยมาก แล้วโบฮีเมียน4คุณแม่ ชอบมาก ชอบสุดๆนะคะ แล้วอีกอันนึงก็จะเป็นแบบแก้วกาแฟ อันนี้น่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโบฮีเมียน โบฮีเมียนอันที่เท่าไหร่แล้ว ซื้อมาอะไรเยอะแยะ เยอะเกินไปนะคะ อันนี้เป็นแบบมินิมอลบ้างนะคะ เป็นโบน่ารักน่ารักอันจิ๋วๆอะไรอย่างนี้ อันนี้ดอกให้รู้ว่าดอกมูราคามิค่ะทุกคน มูราคามิปลอมนะจ๊ะ ส่วนอันนี้เขาขายมาอันนึงถูกมากทุกคน คือแบบมี3คู่แล้วแบบ10 บาทเองอะแผงเนี้ยคือถูกมากน่ารักมากนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะน้องสับปะรด สับปะรดนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มีคริสตัลอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือห่วงนะคะ ห่วงใหญ่เวอร์ เอาไว้ใส่แต่งตัวแบบเท่ๆกรุบๆนะคะ อันนี้ก็สับปะรดอีกแล้วนะ อยู่ในถุง ชอบสับปะรดแบบไข่ดาวฮิมิอะไรเงี้ยชอบมากค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหอไอเฟล น้องดาวอันใหญ่อีกอันหนึ่งนะคะ ดาวก็คือเป็นสิ่งที่ชอบมากเหมือนกัน อีกอันหนึ่งที่แบบ ชอบมากตอนนั้นไปเจอที่ไหนนะ น้ำเต้าปูปลาทุกคน น้ำเต้าปูปลาค่ะ มีใครรู้จักบ้าง น้องๆคนไหนทันไหมเนี่ย มีน้ำเต้าปูปลาแล้วก็ไฮโลนะคะทุกคน คือมันก็ตลกตลกดีซื้อมาไม่ได้กะใส่แต่ว่าต้องมี <laughs> มีไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ เครื่องหมาย peace นะคะทุกคนแบบความสงบสุขอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เป็นอันที่ได้มาจากตอนที่ไปญี่ปุ่นนะคะ ไม่ได้ซื้อมาเยอะเพราะว่ามันค่อนข้างราคาสูงนะ นกกระเรียนแล้วเป็นโอริกามิอ่ะทุกคนเป็นแบบเขาพับกระดาษจริงๆ แล้วก็เป็นรูปนกกระเรียนแล้วก็มาเป็นแบบ ต่างหูคือน่ารัก มากนะคะทุกคน โอเคนะคะ และนี่นะคะก็คือ ทั้งหมดค่ะทุกคนของเครื่องประดับที่แพมมีหมดแล้ว เยอะมากๆเลยโดยเฉพาะ <sighs> ต่างหูนะคะ คือแบบพอเนื่องจากมันถูกด้วยแล้วก็มันมีหลายดีไซน์ แล้วก็แบบ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนลุคได้เวลาเราใส่ต่างหูอะไรเงี้ยแพรก็เลยจะแบบชอบซื้อต่างหูมาใส่นะคะ ทุกคนชอบมากๆเลย นั่นแหละ โอเคนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาระเบิดกรุเครื่องประดับของเราให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็สนุกไปกับคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย